And both of these fighters in our main event here weighed in at seventy-one kilograms, and they are ready for war here in our main event here. The fighter here standing in the blue corner, he is twenty-three years of age, stands
นี่เป็น นักสู้จากฝรั่งเศสวัยยี่สิบสามปีครับ
one hundred seventy-eight centimeters tall, with a professional fight record of twenty-three fights, eighteen wins from Toulouse, France.
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ
Give it up for Thibaut Kinsonnier.
หนุ่มตูลูสครับทิโบคินซอเนีย
And his opponent here standing in the red corner, he is twenty-five years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of ninety-three fights, sixty-eight wins,
ส่วนคนนี้ ครับโอ้โห ดีกรีแชมป์นี่ยาว เหยียดเลยครับ
and two draws
นักชกจากจังหวัดสงขลา
from Songkhla, Thailand. Give it up for Satanfa Sit Songpinong.
สถานฟ้าสิทธิ์สองพี่น้อง
นี่ครับมาเทียบสัดส่วนกันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ากันเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมเท่ากันยี่สิบห้ากับยี่สิบสามครับ ประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่สถานฟ้าครับ หนักแรงเนี่ยอยู่ที่ทิโบครับ อ่ะเดินเข้าหาเลยครับหนุ่มจากฝรั่งเศสครับตูลูสไม่มีกลัวอยู่แล้ว ซ้ายกับขวาอีกต่างหากครับ
โอ้ยหมัดขวาครับเปรี้ยงเดียวครับ ล้มทั้งยืนครับ
ไม่ โอ้ยัง โอ้ยังไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับ
โอ้โหดึงจังหวะสวยจริงๆครับสถานฟ้าหมัดนี้
เอานี่แหละครับลูกเก๋าครับ
โอ้โหบริเวณสันจมูกนี้มีรอยมาเลยนะครับทีโบ
โอ้กลายเป็นโอ้อีกแล้วครับ
เอาเอาโดนอีกแล้ว โอ้ต้องกอดไว้ก่อนเลยครับทีโบคินโซเนีย
โอ้มันพลาดนะครับไปโดนก่อน
แต่เกมมาเลยเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ โอ้โหไต่สูงซะด้วยครับสถานฟ้า
โอ้โหแตกด้วยครับทีโบ
โอ้โหตอนนี้ครับ ตอนนี้อุปสรรคหลายอย่างเลยครับทีโบคินโซเนียครับ
โอ้กรรมการครับอวยพรเขียวกุ้งต้องให้แพทย์สนามดูครับ โอ้หมัดซ้ายหมัดเดียวเป็นเรื่องเลยครับ อ้าวสบายครับ
จากเวทพิญโยมวยไทยนะครับทีโบคินโซเนีย
ซ้อมก็อยู่สมุยนั่นแหละครับ
โอ้โหแล้วดึงจังหวะจิ้มสวยจริงๆครับสถานฟ้า
โอ้ ก็บวกแม่นกว่าครับสถานฟ้าหรือว่าเจ้ามอสครับ
โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับ ไต่ซ้ายยังไม่ถึง หนึ่งสองมาแล้วครับ แต่ต้องระวังหมัดซ้ายของทีโบด้วยนะครับเริ่มจะมาแล้ว
ก็ โอ้มีศอกมาอีกครับสถานฟ้าโอ้โห แกจะเปิดแผลให้ได้ครับ
อ่ะเปิดได้ก็ไปต่อครับ
โอ้แต่ใจทีโบนี่แก เกินร้อยจริงๆครับ
อ่ะซ้ายยังไม่เข้าครับทีโบ ขวาครับโอ้โห จังหวะบวกหมัดนี่แหละครับน่ากลัวครับ ทีโบคิโซเนียนี่ร่วงลงไปก็เพราะจังหวะบวกนั่นแหละครับ
โอ้บริเวณหูนี่
เหมือนจะมีเลือดออกมาแล้วครับ
ฉีกหรือเปล่าครับ
ต่อยขวามาเลยครับ
ต้องระวังหมัดขวาของสถานฟ้าครับ โอ้ยไประวังหมัดโดนแข้งครับ
โอ้โห ผู้บรรยายไม่ได้หลอกนะครับแข้งของสถานฟ้าเร็วครับอ้อโดนฮุกซ้ายเลยครับ โอ้อีกหนึ่งนับหรือเปล่าครับ แหมเดินเข้ามุมกลางครับอืมตอนนี้ หูก็ฉีก
ไป
อ่ะจำปีจมูกก็มีเลือด
โอ้พลาดเลยครับแม่แกไปเปิดหน้าครับโอ้ยหูฉีกครับ อ่ะ
อ่ะไปได้ครับไปต่อ
สู้ครับ ไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ
โอ้โหแล้วเตะขวาครับแต่เจ้ามอสเตะมันจริงๆครับ จิ้มขวาอีก
โอ้ยแข้งขวาครับ
เลือกเอาแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแค่ปิดและบังครับ รอจังหวะโต้หมดยกแรกครับโดนไปสองนับครับทิโบคินโซเนีย
โอ้แต่เป็นสองนับก็ยังเก็บงานไม่ได้ถือว่าอึดใช้ได้ครับหนุ่มจากตูลูสฝรั่งเศสครับทิโบคินซอนเนียครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะนับแรกนี่โอ้โหโดนขวาเต็มๆครับ ดูอีกทีครับ ปักเขาให้ครับโอ้โหเต็มกรามด้านซ้ายเลยครับ ผมกาดตกครับ และจากนั้นครับ แหมจังหวะนี้เตะสูงครับ ดีว่าติดท่อนแขนครับ เนี่ยหมอก็มาดูแผลครับก็ยังสู้ต่อได้แล้วนี่เป็นจังหวะหักศอกของสถานฟ้าครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนับที่สองกันครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ฮุกซ้ายครับ โอ้โหแล้วก็ตามด้วยเข่า
ไปตั้งแต่ฮุกซ้ายแล้วเหรอครับ ดูอีกทีครับ โอ้แกกระตุกหมัดซ้ายนิดเดียวเองครับ โอ้เข่านี่ไม่โดนครับ โอ้แต่ใจนักสู้คนนี้นี่โอ้โหเกินร้อยจริงๆครับ อ่ะดูกันต่อยกสองครับ
โอ้โหจะรอดหรือเปล่าครับ โอ้โหเตะทักทายไปก่อนเลยครับ หลุดหลุดหลุด
โอ
โอ้เตะเสยเข้าหน้าครับน่ากลัวจริงๆ
้ย โอ้ยอีกทีครับ โอ้ยเข่าเข้าไปครับรัดโอ้ โอ้โหจริงๆครับสถานฟ้าวันนี้ครับ โอ้แต่ทีโบนี่แกไม่มียอมเลยครับ
แม่จะขยับเข้าหานะครับใจสุดยอดครับทิโบคิสเนีย
จับ ตีได้ไหม ยังตีไม่ได้ครับสถานฟ้า
แหก็ไม่รีบร้อนครับสถานฟ้าครับ ปล่อยมันเป็นไปตามจังหวะไม่ต้องรีบอะไรครับ มาขยับมาแล้วครับขู่ โอ้โห
โอ้ยเข่าครับ
เหมือนจะต่อยจะเป็นเข่านะครับ
โอ้โห
โอ้โห หูเลือดไหลครับ
หูฉีกหรือเปล่าครับ โอ้เยอะขึ้นครับไม่ไหวครับโอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับ
ติ่งหูแทบขาดนะครับ ไอเลือดที่ปากสถานฟ้านี่เป็นเลือดจากทีโบครับ อยู่กูด <laughs> ชื่นชมคู่ต่อสู้ครับ โอ้ไม่มีเลือดตัวเองเลยครับดูภาพช้าครับ โอ้นี่เตะเข้าไปเต็มคอเลยนะครับ ก็ยังยืนอยู่ได้ดูอีกทีครับ โอ้ยอย่างกับไม้หน้าสามมาฟาดนะครับ
ดูนะครับ ลูกนี้เตะเข้าไปคลางนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ
นี่หมัดซ้ายครับแล้วก็ เสียบเข่าครับโอ้โห จิ้มหมัดแล้วก็ เสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห แต่แผนมันฉีกครับ โอ้โหดูติ่งหูเกือบขาดนะครับ
โอ้โหน่ากลัวจริงๆครับ